สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องบอลตามควายนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับผมสน FM99 นะครับแหมวันนี้ก็วันพฤหัสที่ 27 เมษายนนะครับ เมื่อวานนี้นี่ก็แหม เซ็งกันไปนะสำหรับแฟนปืนเล่นกับแมนซิตี้ก็แพ้ไป 1-4 แต่ผมนี่ก็ให้เชียร์ไปที่แมนซิตี้นะครับ ก็น่าจะได้เฮ ส่วนบอลเช้าเนี่ยเมื่อเช้านี้ก็ต้องบอกว่าเป็นวันที่โอเคเลยนะครับ เพราะว่าเรียกได้ว่าค่อนข้างตามเป้าบราซิลเดเปโลตัสเนี่ยก็ไม่แพ้แอตเลติโกมิเนโรนะเสมอ 1-1 คู่นี้เฮเต็มๆ ส่วนนอกนั้นเนี่ยคู่อื่นนะครับก็มีทีมอย่างทางด้าน โคลินเทียนนะครับชนะเลโมได้ไม่ยากนะครับ 3-0 นะครับนอกนั้นนี่ก็แอตเลติโกนาซิอองเนานี่ฟอร์มเฉียบเลยนะชนะแม็กเดเยนาไป 2-0 นี่ตามเป้านะครับเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นวันที่ดีสำหรับเมื่อวานนะครับวันนี้มาลุยกันต่อนะครับฝากด้วยใครอยากเข้ากลุ่ม VIP รับทีเด็ดเน้นๆ add ไลน์มานะครับข้างล่างเลย @สน99นะครับ @son แล้วก็99นะครับส่วน3คู่บอลเช้าวันนี้ครับ ไปดูที่บอลถ้วยบราซิลเหมือนเดิมนะครับเกมเวลาตี 5ทางด้านบาเฮียนะครับเจอกับโวต้าเรดอนด้านะครับคู่นี้เนี่ย บาเฮียไปชนะมาก่อนเกมแรก 2-1 นะครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านด้วยความที่สกอร์เนี่ยยังห่างแค่ลูกเดียวน่าจะยังต้องเน้นนะครับน่าจะจัดผู้เล่นตัวหลักลงเพราะว่าบาเฮียนี่ต้องเรียกความมั่นใจนะเพราะว่าในเกมลีกเนี่ย2นัดหลังสุดแพ้รวดนะครับแพ้บากันติโน่ 1-2 แล้วก็มีแพ้โบตาโฟโก้ 1-2 เรียกได้ว่าแพ้มารวด2นัดวันนี้เนี่ยต้องเรียกความมั่นใจนะครับส่วนทางโวต้าเรดอนด้าเนี่ยเป็นทีมจากลีกรองแต่ว่าดูแล้วช่วงหลังเวลาเจอบาเฮียมักจะทำได้ดีนะครับวันนี้เนี่ยน่าจะเรียกได้ว่าบุกมาเล่นสร้างความปั่นป่วนให้บาเฮียแต่ก็ตามเนี่ยวันนี้กระแสต่างประเทศไหลไปที่บาเฮียคู่นี้ให้เชียร์บาเฮียนะครับส่วนคู่ที่2เนี่ยไปดูที่ฟุตบอลอาร์เจนตินานะครับเวลา 6 โมงเช้าปลาเตนเซ่เจอกับทางด้านเอสตูเดนเตสนะครับเอสตูเดนเตสเป็นทีมที่ฮวนเซบาสเตียนเวลอนอดีตดาวเตะชื่อดังเนี่ยเป็นเจ้าของเป็นประธานสโมสรอยู่นะครับโดยคู่นี้เนี่ยอันดับต้องบอกว่าเอสตูเดนเตสทีมเยือนดีกว่าเยอะนะครับอยู่ที่8มี21แต้มส่วนฝั่งปาเตนเซ่อยู่ที่14เพิ่งมี17แต้มนะครับโดยคู่นี้เนี่ยแฮนดิแคปก็ให้เท่ากันนะผมว่าน่าเชียร์ไปที่เอสตูเดนเตสนะครับเพราะว่าพาเตนเซ่นี่ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มไม่ดีเกมที่แล้วก็แพ้ซาโลเรนโซ 0-1 ส่วนเอสตูเดนเตสนอกบ้านนี่ชนะมา3เกมรวดชนะโบคาจูเนียร์ได้ด้วยชนะอินดิเพเดนเต้นะครับแล้วก็ชนะทางด้านในฟุตบอลโคปาลิเบร์ตาโดเรสด้วยนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยเชียร์ไปที่ทางด้านเอสตูเดนเตสทีมเยือนครับจะบุกมาไม่แพ้และมีมุมเบียดชนะนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับยังอยู่ที่ฟุตบอลอาร์เจนตินาเตะเวลา 6 โมงนะครับซาเมียนโตจูนินที่เจอกับโกดอยครูซนะครับคู่นี้นี่ก็ เจ้าบ้านนี่แย่แล้วนะเพราะว่าอยู่ที่18นะครับท้ายตารางเพิ่งมี15คะแนนส่วนโกดอยครูซอยู่ที่9มี20แต้มโกดอยครูซกำลังฟอร์มดีนะครับ4เกมหลังสุดชนะ2เสมอ2ส่วนซาเมนโต้นะที่เราก็แพ้ให้กับลานุสมา 1-2 เพราะนั้นคู่นี้เนี่ยเหมือนเดิมเชียร์ใครก็ได้ให้เชียร์ฝั่งขวานะครับทีมเยือนไปที่โกดอยครูซน่าจะบุกมาไม่แพ้และมีมุมเฉือนได้เพราะว่าคู่นี้เนี่ยเจอกันมา5ครั้งหลังสุดโกดอยครูซชนะ2แล้วก็เสมอ3ไม่แพ้เลยคู่นี้เชียร์ไปที่โกดอยครูซนะครับเพราะนั้น3คู่วันนี้เนี่ยชอบไปที่บาเฮียนะครับในบอลถ้วยของบราซิลนะคู่2ให้เชียร์ไปที่เอสตูเดนเตสในอาร์เจนตินานะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย โกดอยครูซในฟุตบอล อาร์เจนตินานะครับฝากไว้3คู่และย้ำอีกทีนะครับชอบการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้อย่าลืม add ไลน์เข้ามานะครับอยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน@สน99นะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ